ครับวันนี้ป้าเฉดจะพามาเบิงกับดักแมลงวันครับอันนี้จะเป็นนาแมงวันหลาย ก็สร้างความรำคาญให้ กับ เวลาเรากินข้าวกินหยังเนาะครับเนาะ ตอมรำคาญหัวรำคาญตา ตะกี้เดียด นี่ครับเป็นกับดักแมลงวันเฮ็ดแบบง่ายๆนี่แหละครับ ใส่กระสอบถุงในถุงปุ๋ยเก่า ใส่ดักแมลงวัน ก็มันก็มีบ่มีระบบอิหยังหลายครับ เครื่องก็จะมีฝา แล้วเราก็ผูกเชือก ตึงไว้ประมาณนี้ละ จะเป็นปากถุง ปากถุงก็จะเป็นผมใส่กระตาบักสมครับ ตาบักสมก็ใส่เงี้ยล่อ เนี่ยก็จะอยู่ในคุ จะใส่ไข่ เอาไปท่าไว้ข้างในนำ ครับ เอาไปติดปากใต้เลยครับ วันเลย ถือว่าได้ผลครับสูตรนี้ ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง เอากระตอกใส่กระคุน้ำเอาปลาแดกเข้าน้ำครับปลาแดกใส่ลงน้ำในกระคุ ผสมกับไข่ ก็รอ ดึงแมงวันเข้ามา ลายแห้งครับ ข้างล่างนี้ อาจจะมีช่องให้แมงวันขึ้นนะครับเด้อปกติแมงวัน เพิ่นจะ เวลาตกใจเพิ่นจะบินขึ้นเทิง นะครับจะมีช่องให้แมงวันบินเข้าไป นะครับก็จะหาทางออกบ่ค่อยได้คันเพิ่นได้ขึ้นเลย จะบินทางเทิงแล้วก็ เวลาติดลายแล้วเราก็ใบก่อนครับมาเสียด ลายเรียบครับ